อาหารอะไรที่กินเข้าไปแล้วจัดการเซลล์กลายพันธุ์วิปโยคโดยไม่ทำร้ายเซลล์ปกติ เป็นคำถามที่มนุษยชาติและผมใช้เวลาค้นคว้าหาคำตอบมาเป็นเวลา สิบห้า ปีเต็ม พบทั้งความล้มเหลวและความสำเร็จแต่เมื่อสำเร็จ มันสำเร็จทั้งในหลอดทดลองทั้งในมนุษย์และทั้งกับตัวเองทำให้ได้มาเป็น product คุณภาพระดับนวัตกรรมพาวนายเพื่อจะได้ไปตอบโจทย์คำถามเดียวเลย ธรรมชาติให้อะไรในการจัดการเซลล์กลายพันธุ์ของมนุษย์ โดยไม่ทำร้ายเซลล์ปกติที่ไม่ได้กลายพันธุ์คำตอบที่ผมได้ไม่เหมือนสิ่งที่ผมคิดไว้แต่แรก ไม่มีอาหารอะไร ไม่มีสมุนไพรตัวไหน ที่จัดการเซลล์กลายพันธุ์ได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยตัวของมันเพียงลำพัง แน่นอนชาเขียวสามารถจัดการเซลล์กลายพันธุ์ได้ดีในงานวิจัย แต่เปรียบเทียบไม่ได้เลย เมื่อเอาชาเขียวมาร่วมกับกระเจี๊ยบแดง สิ่งที่มีประสิทธิภาพที่สุดไม่ใช่ชาเขียวหรือกระเจี๊ยบ แต่คือ synergistic effect ของสารพฤกษาที่ทำงานทวีคูณร่วมกัน ปฏิกิริยาก้าวกระโดดก็ปรากฏขึ้น ผมดรแบงค์ค้นคว้าส่วนผสมคุณภาพจากทั่วทุกมุมโลกเพื่อที่จะหาสูตรพิเศษ ชี้เฉพาะในการตัดวงจรการแบ่งตัวการลำเลียงอาหารการลุกลามการล่าอาณานิคม ของเซลล์กลายพันธุ์วิปโยคที่มีกันในร่างกายมนุษย์เราทุกคนผมเชื่อว่าเราต้องศึกษาให้ลึกซึ้งแก่นสาเหตุของโรคเราจึงจะตัดไฟแต่ต้นลมได้ ไม่ให้มันกลับมาเป็นได้อีกจริงๆพาวนายคือสูตรพิเศษคือสูตรจากธรรมชาติ คือสูตรที่จำเพาะเจาะจงกับเซลล์ที่ไม่รักดีแบ่งตัวโดยไม่มีขีดจำกัด ให้มันชะงัก ไม่สามารถกินน้ำตาล ไม่สามารถสร้างเส้นเลือดใหม่ ไม่สามารถไปแปรพักชาวบ้านใกล้เรือนเคียงได้ แต่ยังคงเหลืออีกหนึ่งปัญหา ถ้าท่านผู้ชมมีส่วนผสมที่ทำงานร่วมกันดีแล้ว แต่มันดูดซึมเข้าเซลล์ไม่ได้ มันจะต้องแยกแตกตัวและดูดซึมเข้าเซลล์ได้ มันถึงจะถึงที่ทำงาน มีของดีแค่ไหนก็ป่วยการถ้าเราไม่สามารถเอาเข้าเซลล์ได้ โดยเฉพาะกับคนที่ทานอะไรแล้วไม่ค่อยได้ผล จากปัญหานี้ก็มาพบคำตอบที่ปลายถ้ำนั่นคือเอนไซม์ ดังนั้นจึงมีเทคโนโลยีนี้ในสูตรพาวนายที่ผ่านการทรีทเมนต์ก่อนจะเอามาผสมรวมกัน เมื่อเรากินเข้าไปแล้ว เพิ่มโอกาสการแตกตัวย่อยสลายและดูดซึมเข้าเซลล์ได้ง่ายที่สุด แก้ไขปัญหาคนที่อาหารไม่ย่อย ท้องอืดและคนที่ไม่ค่อยเห็นผลกับ product อะไรเลย กินยังไงให้ได้ผลมากสุดคะ ให้ได้ประสิทธิภาพที่สุด ทานเต็มสูบเลยนะครับ สองเม็ดสามเวลา หลังอาหาร หนึ่ง ขวดมี แปดสิบ เม็ดทานได้ สอง อาทิตย์เต็ม หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ เท่านั้น และไม่ต้องห่วงว่าจะสะสมในร่างกาย เพราะเป็นสารอาหารจากธรรมชาติ ดรแบงค์กินเองและเป็นคำตอบที่ผมภูมิใจนำเสนอพาวนาย เพราะนี่คือผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่แค่การร่วมส่วนผสมธรรมชาติที่ดีที่สุด แต่ยังผ่านการวิจัยและพัฒนาอย่างพิถีพิถันเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด อย่ารอให้ร่างกายคุณมีอาการให้เซลล์ตับดีๆของคุณถูกรุกราน ให้ ดี เอ็น เอ พิมพ์เขียวคุณถูกทำลายไปมากกว่านี้เลย ลองให้พาวนายเป็นตัวช่วยในการตัดวงจรปัญหาของเซลล์ไม่รักดี และมอบการดูแลตั้งแต่วันนี้ สั่งซื้อได้เลยครับวันนี้ราคาเพียง หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หก สาม หก สอง เก้า ห้า บ้านเขียว at Coach Bank Market พาวนายไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์ แต่เป็นคำตอบจากธรรมชาติ เพราะสุขภาพของคุณคือสิ่งที่สำคัญที่สุด